จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครบู๊ที่ปัจจุบันเนี่ยทางช่องเจ็ดสียังเสิร์ฟให้เราได้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบันเนี่ย on air อยู่และใกล้จะจบแล้วนั่นก็คือเรื่องคนเหนือคนนั่นเองนะครับคนเหนือคนนะครับผมเป็นละครของค่ายโคลิเซียมที่ปัจจุบันเนี่ยทำเรตติ้งที่สูงที่สุดนะครับผมของช่องเจ็ดสีเลยนะและกำลังจะจบแล้วเรื่องละครบู๊เรื่องต่อไปเนี่ยที่ทางช่องเจ็ดสีจะเสิร์ฟให้เราได้ดูต่อนั่นก็คือเรื่องสิงห์สั่งป่านะครับแต่ไม่ได้มาต่อกับเรื่องคนเหนือคนนะเพราะว่าคนเหนือคนเนี่ยมันเป็นละครบู๊ที่อยู่ดีเนี่ยมันลงพุธพฤหัสเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนั้นนะครับทำให้ละครเนี่ยมันโดดล็อตไปนิดนึงนะครับปกติเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์จะต้องเป็นละครบู๊นะครับหลังจากที่คนเหนือคนเนี่ยจบไปก็จะมีละครผีอย่างเรื่องเงาบุญมาเข้าแทนและเรื่องสิงห์สั่งป่าเนี่ยจะมาแทนละครเรื่องโซ่เวรีซึ่งน่าจะจบในอีกสามสัปดาห์นะครับและสิงห์สั่งป่านะครับผมจะเป็นละครบู๊เรื่องต่อไปที่จะมาเข้าแทนนะเดี๋ยวผมนะครับผมจะไปพูดถึงเรื่องราวของเรื่องสิงห์สั่งป่านะครับผมว่าเป็นอย่างไรจะหยิบยกนะครับเนื้อหาที่ทางช่องเจ็ดสีเนี่ยปล่อยออกมาให้เราได้เห็นสั้นๆนะครับผมมา adapt นะรวมกับเวอร์ชันภาพยนตร์ซึ่งสิงห์สั่งป่าเนี่ยเคยเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์มาก่อนนะครับและเป็นภาคต่อของเรื่องเล็บคุดด้วยซึ่งในเรื่องเล็บคุดนะครับผมตัวละครของสิงห์เนี่ยที่รับบทโดยพี่โน้ตวัชรบูรณ์นะครับแต่พอเป็นภาคแยกแล้วเนี่ยรับบทโดยหลุยเฮดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพูดไปคุยกันนะครับพระเอกนะครับผมที่รับบทโดยหลุยเฮดเนี่ยมีชื่อว่าสิงห์นะครับสิงห์เนี่ยเขาได้พ้นจากคดีนะครับผมและออกมาจากคุกนะครับเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบนะครับผมแต่แล้วเนี่ยชีวิตของเขานะครับผมต้องผกผันจับพลัดจับผลูเนี่ยต้องไปร่วมกับขบวนการของนางเสือดาวนะครับเป็นโจรผู้มีความยุติธรรมนะครับผมเพื่อต้องการปราบปรามพวกที่มีอิทธิพลนั่นเองซึ่งคนที่เขาเนี่ยต้องการที่จะกำจัดและโค่นล้มอิทธิพลนะครับก็คือนายอนันต์นะครับผู้มีอิทธิพลเนี่ยในแถบนั้นนะครับตัวของสิงห์เนี่ยเขามีปมหลังฝังใจอยู่นะครับเนื่องด้วยจากครอบครัวของเขาเนี่ยถูกคนร้ายนะครับผมสังหารทั้งครอบครัวนะครับโดยที่ผู้ที่กระทำเนี่ยนั่นก็คือนายอนันต์นั่นเองซึ่งนายอนันต์เนี่ยเป็นพี่เขยของสิงห์นะครับสิงห์เนี่ยจึงลุกขึ้นสู้นะครับผมโดยได้รับความช่วยเหลือจากนางเสือดาวซึ่งนางเสือดาวเนี่ยหรือว่าดาวนะครับเป็นคนรักของสิงห์และก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับผมจากเพื่อนของเขาอย่างเชนนะครับซึ่งเชนเนี่ยมีคนรักชื่อว่าออนอนงนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับออนอนงเนี่ยผู้เป็นคนรักของเชนเนี่ยยังเป็นลูกสาวของนายอนันต์ด้วยซึ่งเมื่อเห็นพ่อเนี่ยทำธุรกิจผิดกฎหมายเป็นผู้มีอิทธิพลเถื่อนนะครับเธอเนี่ยต่อต้านนะครับมาร่วมมือกับคนรักของเธอและผู้ร่วมขบวนการครั้งนี้นะครับผมยังมี ทัพลูกน้องคนสนิทของสิงห์รวมถึงผู้กองพาลี นายตำรวจหนุ่ม ฝีมือดี เพื่อนรักอีกคนของสิงห์ด้วยนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับผม นายอนันต์เนี่ยได้จ้างวานเสือธง เสือร้ายผู้มีอิทธิพลในแถบนั้น มาจัดการกับกลุ่มของสิงห์และนางเสือดาวครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเสือธงและนายอนันต์เนี่ยกลับหักหลังกันเองเพราะเรื่องผลประโยชน์เรื่องเฮโรอีนนะครับ สิงห์เชนแล้วก็ทัพเนี่ยจึงอาศัยช่วงเวลานี้นะครับผมจัดการกับเสือธงเนี่ยจนสิ้นซาก หลังจากนั้นนะครับผมกลุ่มของสิงห์เนี่ยก็สามารถจัดการกวาดล้างกลุ่มของนายอนันต์เนี่ยได้สำเร็จ โดยสามารถจับกุมตัวของนายอนันต์และผู้กองเทพนายตำรวจซึ่งเป็นลูกน้องของนายอนันต์ส่งเข้าคุกโดยความช่วยเหลือจากจ่าแต้มครับ ซึ่งเป็นลูกน้องของผู้กองเทพที่กลับใจแจ้งข่าวให้กับผู้กองพาลีครับ และเรื่องราวทุกอย่างนะครับผมก็สงบลง ทางด้านของสิงห์เนี่ยหลังจากเรื่องราวเลวร้ายเนี่ยมันผ่านไปนะครับเขาก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับแฟนสาว หรือนางเสือดาวที่วางมือจากการเป็นโจรนั่นเองนะฮะ และก็จบแบบ happy ending นะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องย่อที่ทางช่องปล่อยมานะครับผมจะเป็นเรื่องราวของสิงห์ที่มาร่วมมือกับนางเสือดาวนะครับปราบปรามพวกมีอิทธิพลนะแล้วก็มาจัดการกับคนที่ทำให้อดีตของเขาเนี่ยเลวร้ายนะ แต่ไม่รู้ว่าพล็อตเรื่องเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากภาพยนตร์หรือเปล่ามากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ ซึ่งมันต้องเปลี่ยนอย่างแน่นอนแหละ สิงห์สั่งป่าเป็นละครบู๊อีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามนะครับผม หลังจากจบคนเหนือคนแล้วเนี่ย ถ้าใครเนี่ยยังเป็นคอละครบู๊อยู่ ก็อย่าพลาดสิงห์สั่งป่านะครับ เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ